ความใหญ่นะพี่น้องหอยมัน หมูนี่กลับไปกลับมา ขึ้นมาป่าแต่ละรอบนี่กว่าสิได้กินข้าวเช้านี่ ระดับนี้พี่น้อง สิบโมงสิบโมง กับทักทายสบายดีแล้วก็สวัสดีทุกทุกท่านสบายดีตอนเช้าๆพี่น้อง ตอนเช้ามื้อนี้กะนี่แหละพอตื่นมาก็ป้าเจ็บหลังขนาดพี่น้องเลย นอนพื้นนะ นอนแบบนี้นะแข็งตี้แบบนี้ มาป่าแต่ละรอบนี่มีแต่นอนเปนอนอู้นะแต่รอบนี้ไม่ได้ถือเปมา มาหาอยู่ป่าแล้วหาไม่เห็นพี่น้องเลย เจ็บหลังลุกยะขนาดนะ เอาเดี๋ยววันนี้กาสิได้อ้อลุยอีเธอนึงก่อน หากินกาแฟยาแล้วล่ะ ได้ดังไฟสอดแจ้งพี่น้องเอ้ยเนื่องจาก มัน มีมีอู้และกะมีมีมุ้งพี่น้องเอ้ยมีมียาอุดยุงได้นะ ได้สายไฟไหลยุงเอานะ กับต้มลูไม้ได้เมื่อคืนนี้นะ น้ำจนแห้งต้มลูไม้ก็ได้ นะสิได้เดินทางออกก่อนพี่น้องเอ้ยมาลุ้นเบิ่งน้ำเดียวมื้อที่สองสิเป็นแน่เลยนะ เลาะมื้อวานนี่ก็มีเห็ดนอนห้อยห้อยหมูก็ได้ เลาะเบิ่งมื้อที่สองพี่น้องเอ้ย ฝนตกก่อนนะมื้อวานเนี่ย ก็เลยมีเห็ดห้อย ค่อยสิไปฟะที่มีมีคนไปนะ มีมีคนไปฮอดพี่น้อง เพราะว่าฟะนี้นี่ฟะที่เฮานอนนี่มี ทีมงานนี้สองสามทีมผู้ได้ ทีมงานหลายทางนี้นะ ก็นี่จังมันทวงเพิ่น เดี๋ยวสิยอมเฮาเบิ่งนะ ก็เห็นแล้วนะ สูงพี่น้องเลย จักขี้ถือพี่ถือกันมาเสียจัดกัน ก็เหาะกินนี่กระปบแล้วพี่น้อง ค่อยกาดไม้ไว้จะจัดบ้างแหละ แลนไปพร้อม บิได้นำนะเพราะว่ามันหองแต่ซึมมันบีโถงไปเลย ก็ กินหมากกระบอกนะ สูงพี่น้องเลย ประมาณสามสิบกว่าเมตรพุ่น เหมยตะนำเหมยตะหาเห็นแล้วพี่น้องเอ้ยห้อยมันนะ หมูตีนกุดนะ ห้อยตีนตะกุดมันนี่ หมูใหญ่เลยได้ นี่ห้อยมัน มีอยู่สามซอก สามสี่ซอกพุ่นละ สามซอกได้อยู่หมูเนี่ย เดี๋ยวหาทางมันไปก่อนนะ หมูตัวใหญ่พี่น้อง ครบมาบกหน่อยหนึ่งเลย แต่ยังไม่รู้จักว่ามันไปทางเลยนะเพราะว่ามันยองแถวนี้หมุนหมดเลย ความทางพี่น้อง น่าจะเฮาปลาสะพันแล้วบางช่วง นำผิดทางเมื่อเช้านี้ นำผิดทางเมื่อเช้านี้พี่น้องเห็นมาทางนี้น่าจะทันนะ คู่เข้าไปหมูตัวนี้นะหมูใหญ่ น่าจะถึงแหวเข้ามาก่อน ตีนข้างหน้ามันน่าจะขาดนะ เดี๋ยวสีน้ำลงเบิ่งนะ ลุ้นเบิ่งว่ามันสิทันบ่พี่น้อง ดูดโถมาแล้วเมื่อวานนี้ก็ยางมีมีนะ เลาะทางเลยมันเห็นนะ มากระบอกตัวนี้ยังมีเห่านะ ป้าหมูหลายตัวเลยย่างตามทางพี่น้อง โตน้อยโตเยอะนะ หมูมู น้ำ น้ำห้อยลองเบิ่งพี่น้อง บางที่ท่านนะ ความใหญ่นะพี่น้องห้อยมัน หมูนี่กลับไปกลับมาแต่ห้อยขานี่เนี่ยค่อยนำมึงแล้วนะ มันเกี้ยวขึ้น มันไปพุ่นหมูเนี่ย มันดูดแถวนี้แต่แตะอยู่พี่น้อง เสียดายมีเห็นตอนมันดุดนะ มีพบตอนมันดุด มันแขวกินมันกระบกแถวนี้นะ เห็นมาเจอไอ้ได้ยินอยู่เสียงมันพี่น้อง หมูสิกินประมาณนี้นะแค่เขากินนะ เดี๋ยววันนี้กะสิได้ เดินทางเลาะมือเสื้อบอลเสื้อที่พักก่อนพี่น้อง เจอตะห้อยมันนี้ก็ได้ ยังไม่เห็นโตมันนะ ระหว่างทางมือนี่เขียนว่าเสื้อพบกระเหาะนี่สิได้เอาเลยได้ สูงก็สิลองมืออยู่ ตอนเช้านี่พบอยู่แต่มันอยู่สูง ตอนเช้านี่ย่างไปพิษทางพี่น้องแค่ย่างไปทื่อทางนี่ ถือว่าน่าจะมีลุ้นอยู่ เพราะว่าหมูมันกินมะกระบกเด้กินแคมทางเลย คอยผัดไปห้าวดง ชอบลัดออกมาเสือ ต่ำเสือผัดมันกินหญ้าแล้วนะ ปบเลย พอใส่สวยแล้วอ้อยเสือกระเหาะกระสมอยอยู่นะ มีเห็นกระเหาะกะมันไปลีเลยตามเบิง เนื้อใหญ่กะน่าจะหมดโอกาสแล้วล่ะสวยแล้วนะ ปลาตัวพี่น้องนี่นี่นี่ หอยใหม่ๆเลย นี่หอยตามทางนี่ เอ็ดเธอคอยเยอะนำอีแล้วป่ะนี้นะ คอยไปเมื่อเช้านี่มีท่านเห็นซ้ำหอยเนี่ยหากับย้างตำหลังคอยนะ คอยสีน้ำหอยลองเบิ่งนะเพราะว่าหอยไหม้นะ บางทีมันกัดมุ้งนอนนะ ลงโอยแล้วพี่น้อง
ตัวนี้นี่มีใหญ่ไปเลยนะ ประมาณสองศอกกว่าพี่น้อง ไปทางนี้นะ นำลองเพิ่งบางทีโชคดีนะ ยางเป็นยางไม่มีจุดเลยหมูตัวนี้นะ ไปมีซึ่งเลยพี่น้อง เดี๋ยววันนี้ก็ สิได้หาทางออกก่อนไหม คือสิไปได้นำแล้วนะ มันเฮาปลาสะพันหกขนาดนะ แม้แต่คอยก็ยังหาทางออกมีจะได้เลย ห่างเก้าพี่น้อง มีแม่นห่างไหมสำหรับ อีหายได้นำเด้พี่น้องเอ้ย นำกับพี่ท่านนะ วันนี้ก็สิได้เลาะเมื่อบอดแล้วล่ะ ห้อยไม้ก็เลยขึ้นเยอะนำนะ ตอนที่ค่อยไปยังไม่เห็น มาตอนลบมาปัดเห็นเย็บห้อยผู้เจ้านะเย็บห้อยคอยนะ ตอนเช้ามือที่สองกะ ยังว่างเปล่าอยู่พี่น้องเอ้ย ยังมีได้นะ เริ่มเมยแล้วล่ะคอยก็ได้เริ่มเยอะเข้าแล้ว มือนี่ก็สอบหาหนึ่งเข้าอีก ทางนี้นี่เขียนว่าเสื้อฝนตกนี่ความไปนี่ความมามีได้นะ เห็นมีท่าน้ำลงเพราะเพราะว่าน้ำมันขึ้นพุด จนฮอดฝั่งพุนะ น้ำมันไหลน้ำโฮม เอาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยนั่นนี่ ย่างตามทางเลย ตอนค่อยมานะมีเห็นนะ เจ้าหมูตัวค่อยนำนะก็มีจะ ความโหยมาแล้วนะนี่ห้อยซ้ำเก่าแล้ว อยู่กกกระบกนี่ก็มีพี่น้องมัน นั่น ตอนค่อยไปมีท่านเห็นนะหมูเย็บห้อยทั้งหมดเลยพี่น้องเอ้ย เออแต่ ลงเบิ้งนี่นะ หมูเย็บห้อยผู้เจ้าพี่น้องไปตอนเช้ามันมีเห็นเพื่อนนะ เฮาต้นตะบก คนกระบกเฮากกระบกต้นนี้นะ มีพ่อเจอพี่น้อง บัดขาลบมามีแต่ห้อยหมูตามทางนะ เอาแนวเลิกกะเดี๋ยวตอนแรงว่ากันใหม่นะตอนนี้เยอะข้าวแห้งละเห็นห้อยหมูก็มีขึ้นเยอะน้ำจังมิดพี่น้อง มือนี่ประสอบหานึ่งข้าวอีกนะ เดี๋ยววันนี้กะไปพบเดี๋ยวอีกเท่านึงตอนที่ฮอดที่พักเลยนะ โอเคเดินทางฮอดที่พักแล้วละคอยก็ได้ สรุปกะมีได้เผื่อพี่น้องเลยมือนี้ก็ยังว่างเปล่าอยู่นะ มาฮอดแล้วกะ เดี๋ยวสิหาดังไฟนึ่งข้าวก่อน ไฟก็มอดพี่น้อง ดังไฟก็ดังอยู่ในแพยางพี่ได้ ดังแคมบอนนอนเลย ไปตอนเช้านี่ก็ยังมีโซกไปเลยพี่น้อง มีปั๊บโซกนะ ห้อยหมูก็มีแต่เย็บ ห้อยห้อยตีนผู้เจ้านะ หมูไปตำหลัง ตอนแรกนี่คือสิไม่ได้ไปไก่พี่น้องเอ้ยเพราะว่า หมูสองตัวเนี่ยมันอยู่แคมบอนนี่นะ มันเย็บห้อยคอยตอนที่คอยอ้อไปนะ แต่ ก่อนอื่นกะสิหานึ่งข้าวก่อนนะ ดังไฟติดแล้วกะ ไข่แดงมีเข่งพี่น้องเอ้ย นึ่งข้าวกับบิยามันคว่ำดอก ไฟลูกโพดก็ไม่ได้ได้ โพดสลิกนี่พี่น้องเอ้ย โพดนี่เขียนไฟลูกโพดนะมันสิไหม้โหดนะ มันเวอร์เด้ ต้องได้พัก น่าจะสุกไวอยู่ดอกเบิ่งทรงนะ เมื่อคืนนี้ก็นอนนี่แหละพี่น้อง ผ้าห่มก็มีมีนะใครได้แต่มีหนาวไปเลย เพราะว่าเฮาดังไฟ ดังไฟฝิงหมดคืนเลย ไล่ยุงพี่น้องเอ้ย เมนูอาหารเฮากะ มีอยู่ได้ น่าจะได้ต้มปลาแล้วพี่น้องเอ้ย ต้มปลาแล้วก็กบน้อยเขาจับมาสองโตสามโตนี่แหละ จับมาเมื่อคืนนี้นะ แล้วก็ลูกไม้ เดี๋ยวสิใบลูกไม้ก็แบบนี้นะยังดีที่คืดเยอะหักเอาลูกไม้เมื่อคืนนี้นะเห็นมีฮักหน่อไม้มาในมีมีฮอตอันกินพี่น้องเอ้ย สิได้ต้ม ต้มกบ กับต้มปลา แจ่วกินกับหน่อไม้นี่นะหน่อไม้ต้ม นี่แหละมาหาของอยู่ของกินก็มีแน่นอนพี่น้องเอ้ย บัดได้ผู้ละจังหวะหมาน โอกาสพลาดมีหลายนะเข็นเฮาไปหาตัวใหญ่นะ มื้อเช้าเนี่ยก็คือจะเอาอยู่กะเหาะกะแต่มันอยู่สูงกะละย่านมีทื่อตามเบิ่งนะ กินไปนำพี่น้องเอ้ย ใบไปกะมดสามสี่ดงนะ ระหว่างถ้าข้าวสุกเดี๋ยวสิ ปรุงน้ำต้มไว้เลยพี่น้อง ปลากะโคมาแล้วละปลากับกบน้อยสองโตนะนะนี่ ข้าวสุกแล้วก็ค้างหม้อขึ้นเลยนะ อายขึ้นไวอยู่นะแต่ไม่มีอันโกบพี่น้องไงฝาติบข้าวน้อยๆนึง ขึ้นมาป่าแต่ละรอบนี้กว่าสิได้กินข้าวเช้านี่ ระดับนี้พี่น้อง สิบโมงสิบโมงขึ้น ไม่เคยได้กินข้าวเช้าดอก นี่ก็หักอายขึ้น โอเคละเข้าก็ได้ สลิดฟีนค้างแล้วนะ เท่าเข้าแล้วก็ค้างหม้อต่อพี่น้อง กินลูกไม้จนยังหมดเลย เต็มติ๊บคักปันไปเลยได้กินฮอดมื้อแรงนะ มะขวิดกะต้มเอาเลยนะ ต้มเฮาสิได้ป่นเอา มันนี้ก็มีแต่ถ้าเฮาต้มสุกนั่นแหละหาสุมไฟเฮาพี่น้องเอ้ย กินข้าวแล้วก็สิได้หาพักผ่อน ยังไม่ได้เดินทางกลับได้เพราะว่าทางยะพี่น้องเอ้ยทางยะมาแล้วก็ มาคืนเดียวมัน มีคุ้มพี่น้องเอ้ย ต้องมาเฮอแบบ เฮอมันดีเยอะมากก่อนนะ อยู่หลายๆมื้อได้ ตอนแรกเจ้าว่าฝนตกอีกก็ไม่จักอากาศครึมๆมาอีกแล้วพี่น้อง ครบเก่าก็ไม่จัก ป่านี่ก็ย่างออกไปตักน้ำอยู่แคมป์บอนนี่พี่น้องเห็นก็เลยเอามีดฟันเอาเมื่อคืนนี้นะ สุกแล้วพี่น้อง ตำแห้งไม่ได้เด้มะขวิดต้มพี่น้อง มะขวิดต้มนี่เป็นตำแห้งนี่ดอนเข้าตารู้แล้วนี่ แจวคนละข้างเอานะ เข้ากะนี่แหละพี่น้องจนโซดติ๊บนะ มาเข้าหลายมีมีข้าวเย็นกะมีถือก็เลย มาเพิ่มไว้เลยมาเพิ่มมื้อแรงนะ ของกินเฮา มาเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อกินข้าว เทงน้ำเดียวนะอย่าเป็นข้าวเช้าเลย ต้มเมื่อคืนนี้น้ำจนเยอะแห้งนะ น้ำเต็มหม้อนึง ผู้ดีกินนะรู้ไหมนี่ก็ได้ กระแตก็มาโทงนะ มาโทงควันควันไฟ โอเคหลังจากที่กินข้าวกินน้ำยาแล้วกะเดี๋ยวบัดนี้ค่อยกะสิได้หาพักผ่อนก่อนพี่น้องเอ้ยโอ้ปากก็จนแดง จำแจวนะ <laughs> เอาแนวเลิกกะเดี๋ยวถ้าลุ้นติดตามในคลิปหน้า อี พี หน้าพุละว่าสิเป็นแนวเลิกสิได้พี่เหลือหรือบ่ก็ได้ ยังไม่ได้เมื่อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้อยู่ต่อนะเพราะว่า อยู่เพื่อมันคุ้มก่อนเพราะว่าทางมากกับมันยากพอสมควรพี่น้องเอ้ย